อุ้ยดูเป็ดมากินน้ำโอ้โห อย่างนี้เลยนะคะ อย่างนี้คงไม่ไหวเลยแตก เหลือแต่มุมนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะเช้านี้พาทุกท่านมาเก็บไข่เป็ดค่ะ ไข่เป็ดคอกนี้ตามมาดูเลยค่ะ เขาชอบออกไข่ตรงที่กินน้ำนะคะตรงที่เล่นน้ำทุกเช้าจะเป็นแบบนี้ทำให้ไข่ เก็บไว้ได้ไม่นานแล้วก็เน่าเสียหายนะคะ เช้านี้พาทุกท่านมาดูการออกไข่ของเป็ดคอกนี้นะคะ ว่าเป็นยังไงตามมาชมเลยค่ะ ขาวเต็มเลยนะคะ ตรงนี้ หลายฟองจำนวนหลายฟองเลยค่ะ แบบนี้ก็คงไม่ไหวต้องมีการแก้ไขปัญหาใหม่อะค่ะ เป็ดคอกนี้100 กว่าตัวพาทุกท่านมาดูการออกไข่ของเขา บ้างก็ออกด้านนอกคอก ขาวเต็มเลยนะคะ แล้วก็มีตรงนี้เลยนะคะ บริเวณห้องที่กินน้ำแล้วก็กินอาหารนะคะ ไข่จะออกเต็มทั่วคอกแบบนี้ บ่อยครั้งที่ทุกเช้าจะมาเก็บไข่ก็จะเจอในรูปแบบอย่างนี้นะคะ เลยทำให้ ไข่ที่ทุกท่านเห็นนี้มีการแตกไม่พอ นี่เลยนะคะ มีน้ำติดขังแตก เป็ดเหยียบไข่แตกนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ไข่หลายฟองเลยค่ะ มีการเสียหาย นะคะ ต้องนำอะไรมาปิดน้ำไว้ไม่ให้เขาเล่นน้ำตอนช่วงเช้านะคะ ก่อนที่จะออกไข่ แล้วก็จะมีไข่ตรงนี้ด้วยนะคะ มุมที่ให้เขาออกไข่เขาก็จะออกบ้าง แต่ไม่เต็มที่ทุกตัวนะคะ ทุกเช้าจะพาทุกท่านมาเก็บไข่ก็ประมาณนี้นะคะ จะมีด้านนอกคอกและก็ด้าน ในคอก ติดกับน้ำ เต็มไปหมดเลยนะคะ จะพามาเก็บด้านนอกคอกกันก่อน ด้านนอกคอกก็ ถือว่าไม่มีนกกามาแอบกินไข่นะคะ มีตะข่ายกั้นไว้ มุมนี้จะชอบออกเป็นประจำเลยนะคะ ช่วงฤดูกาลนี้เป็ดออกไข่ด้านนอกคอก คงไม่มีปัญหาอะไรค่ะ ถ้าเป็นฤดูฝนนี้คงจะเปียกแฉะเปื้อนไปหมด ช่วงนี้ก็ออกได้ นี่เลยนะคะ ไม่เปื้อนมากนะ แล้วก็มุม ติดกันกับเป็ดคอกพี่เหลียง มุมประจำเลยนะคะ ที่เขา ชอบมาออกไข่ เดิมแต่ก่อนนกกาจะมาวนเวียน จิกไข่ไปกินนะคะ แต่นี้ ไม่มีทางจะกินได้ มีตะข่ายล้อมทั่วเลยนะคะ ออกไข่ด้านนอกก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะคะ หลายฟองเลยนะคะ มาออกด้านนอก จะไปเก็บด้านในกันต่อค่ะ อุ้ยออกเมื่อกี้ มาดูกันเลยค่ะ นี่ตัวนี้ออกเมื่อกี้ อู้ไข่ ที่ออกใหม่ๆอู้สีจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อู้จับแล้วก็อุ่นมือเลยนะคะ ไข่เพิ่งออกใหม่ เปลือกยังไม่แข็งมาก เป็ดออกให้เห็น <laughs> นี่เลย ออกปุ๊บเก็บปั๊บเลย ส่วนไข่ที่ตรงมุมนี้นะคะ ก็คงจะต้องมีการเช็ดล้างนะคะ เพราะเป็นไข่ที่ ติดน้ำเปื้อนดินเปื้อนโคลน เดี๋ยวเรามาเก็บไข่ฝั่งนี้กันก่อน มุมประจำก็ออก มุมนี้เป็นประจำเลยค่ะ ไข่ฟองงามๆเลยค่ะ ออกสองฟอง หมดแล้วค่ะฝั่งนี้ คงจะเหลือแต่ โอ้ยดูเป็ดมากินน้ำโอ้โห อย่างนี้เลยนะคะ อย่างนี้คงไม่ไหวเลยแต่ เหลือแต่มุมนี้นะคะ